เอาหมดแล้ว ตันตันทำอะไร อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารอดูนะคะ ว่าทุกคนลงเราจะเป็นยังไง
แม่ไม่น่ากลัวหนูบอกแล้ว
ถึงไหนเมื่อกี้ นี่พี่บัว
วันนี้นะคะพี่บัวจะไม่เล่นน้ำค่ะ จะมาถ่ายรูปอย่างเดียว
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในรถบักกี้นะคะ หลังจากที่ขึ้นไปห้องพัก เพราะว่าเราจะไปสเปซจังก็ที่เป็นสวนน้ำกันนะคะ
เกินนะคะ
อ่ะอันอันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ เมื่อกี้มาอันนี้เหรอ
นี่เออ
ว้าว มาสเปซจังเกิลละ
จะเลอใส่
ใครจะกินกล้อง
เมื่อกี้เจอตัวเงินตัวทองด้วย
ฮะ
จริง
เจอเงินตะทอง
เดินผ่านมาเลย
จริงเหรอ
แล้วเสร็จนี้พี่ก็
หน้าเตะมาก
หน้าม้าแตกค่ะ อันนี้คือที่ดูสวยนะคะ คือเมคอัพคือแบบเป็นสิบชั้นค่ะบอกเลย จริง
แต่ก็สวย อุ้ยมาเล่นสวนน้ำมีหวีด้วยนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะ
ไปเลย ยายไหมมาในชุด มาในชุดว่ายน้ำตีมอะไร ตีมอะไรคะ
ติมบาร์บี้
บาร์บี้ เออ
เขียนว่าบาร์บี้
โอเค แล้วของน้องยามอน
หนูเจอที่ที่อากาศทำหน้าเฟี้ยวฟ้าว
ว้าวว้าว
เราเฟี้ยว
ว้าวว้าว ก็ เนี่ยเข้ามาถึงก็มีม้าหมุนนะคะยายไหมจำได้ไหมเราเคยมาแล้ว เย่
แต่เราไม่ต้องมาเล่นน้ำ
โอ้
ชิวๆเออ เอาหมดแล้ว ตันตันทำอะไร ยายไหมลองลอง พอลากน้อง
พ่อพ่อบูลลี่น้องอ่ะ พ่อบูลลี่น้องมากเลย
อะไรอะ แช่แตอนนี้นะคะ บัวก็มีแฟนคลับมาถ่ายรูปนะคะ ไปไหนมาคะ ไปไหนมาคะ เล่นตรงไหนมาเมื่อกี้ อ๋อ นู่นไปหิวน้ำไหม มีป๊อปคอร์นกินป๊อปคอร์นไหมคะ นี่ยายไหมมาแล้ว ไปเล่นตรงไหนอีกคะ
ไปไปเล่นตรงเครื่องสนามจักรยาน
เย้ เอาน้ำอย่างหน้าเอาน้ำเข้าหน้า เดี๋ยวไปกินอาหารเช้าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นตอนบ่ายสามนะ
ใช่
เพราะว่าอันนี้ ถึงแดดจะไม่มีแต่ว่าคนอื่นเขาเหนื่อยกันอยู่
แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย
อาหารเช้านะคะทุกคนก็จะแบบครบห้าหมู่
Okay.
มีสกอกมีไข่ดาว มีผัก มีไก่ ครบหมดเลยค่ะ สุขภาพที่ดีค่ะเพื่อร่างกาย
One hour later.
อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารอดูนะคะ ว่าทุกคนลงเราจะเป็นยังไง
แม่ไม่น่ากลัวหนูบอกแล้ว
ถึงไหนเมื่อกี้ นี่ใครอีกรอบต่อไปใครอีก
มันแค่หกเมตรเองอ่ะเจ็ดเมตรนะครับ
ของเราแปดเมตร
โอ้โห รู้เลยมันรอเสียงใช่ไหม พี่ว่าใจเสียงแค่หูมาก พี่ว่าเสียงแค่หูมาก
ไม่มีของคนหลังแล้วค่ะ
คือเสียงอย่างนี้ไม่ใช่ของใครนะเสียงใช่ไหม
เสียงใช่ไหม
เฮ้ยเด็กมีหม้อไฟของพี่ด้า
อ้าวแล้วยังไงอะคิดอยู่แล้วไปไหนแล้ว
ไปสีเนื้อค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เล่นน้ำเสร็จแล้ว เราก็เป็นหากัน เมื่อกี้เราก็ให้แม่อุ้มนะคะ
นู่น เราไปเป็นรถรางนะคะ
ว้าว
มีขบวนข้างหน้าด้วยนู่น
เป็นครอบครัว
จะมีลูกสัตว์ด้วยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้เห็นเต็มๆเลยนะคะ
เป็น ทุกคนคะเป็นครอบครัวของฟิลิกนะคะ
Okay.
เออ ฟิลิกคือใคร เป็นสัตว์ใช่ไหม
บริการ บริการอะ
อ่ะมาริกัน
มาริกัน มาริกันในเอนกันโตเปล่า
ไม่ American sausage
เออ
American sausage
อเมริกา <laughs> คือสัตว์ข้างหน้าคือ เดี๋ยวจะทำลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นอเมริกันค่ะแปลแล้ว
เอ้ย อเมริกันชิโรบูชิโน่
อ๋อ
เออ
ปีนปีนเข้ามาปีนเข้ามามานั่งกับแม่มั้ง
ไปเถอะเอาแม่ไป
หรือ white chocolate ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
มันไส้วันนี้
อีตัวเป็น
เดี๋ยวเราก็จะไปไหนกัน เขาจะพาเราไปไหน หน้า หาด
ทะเลทรายไปเลย
เขาเรียกหน้าหาดไม่ใช่ปีหน้า
ฮ่าหอนไม่ใช่พี่น้อง
หน้าหน้าแหกเลย นู นว้าว สวยมากมาก
ว้าว มีสระด้วยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอย่างนี้เราต้องเล่นน้ำต่อไหมคะ
เย้ต่อ
ไปเลย นี่โหยายไหมวิ่งไปแล้วนะคะ ยายไหมระวัง นี่ยายไหม
ไหมลึกมาก
เมตรสาม
แน่นไม่ลึกไม่ลึก
มามีบันไดอยู่
Okay.
นี่พี่ๆก็มาเล่นกันต่อนะคะ ทำอะไรคะ
ทำงานค่ะ
ทำงานเหรอคะ ทำงานไหนอะ ดู YouTube ทำงานเสร็จหรือยังคะ ตอนนี้ทุกคนรอทานข้าวอยู่ค่ะ ทำงานเสร็จยังคะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ที่จริงตัวการ์ตูนค่ะ
อ่ะ